สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia นะครับ อี พี นี้เนี่ยผมจะมารีวิวน้ำหอมของคุณผู้ชายนะครับ จากแบรนด์ Dior นะ น้ำหอมตัวนี้นะครับที่จะมารีวิวเนี่ยเป็นน้ำหอมที่ผมว่าเหมือนน้ำหอมที่ถูกหลงลืมอะครับ คือถ้าเรานึกถึงน้ำหอมผู้ชายเนาะเราก็จะนึกถึง Dior Homme หรือ Dior Homme Sport ใช่ไหมหรือเป็น Dior Sauvage ที่เป็นแบบน้ำหอมยอดฮิตของเขาเลยอะนะครับ คือรุ่นเนี้ยไม่ค่อยถูกกล่าวขานเท่าไหร่เลยนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมว่ามันเป็นน้ำหอมที่ใช้ง่ายของแบรนด์เขาเลยนะครับ แล้วก็เปิดตัวมานานแล้วเหมือนกันนะครับเนาะน้ำหอมที่ว่านะครับก็คือรุ่นนี้เลยนะ Dior Higher นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น อี ดี ที นะครับ น้ำหอมตัวนี้นะครับในข้อมูลเนี่ยบอกไว้ว่าเปิดตัวเมื่อปี สองพันหนึ่ง แล้วนะ ก็ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ Perfumer เนี่ยมี สอง คนนะครับ คือคุณโอลิวิเย่ กิโยติน แล้วก็คุณโอลิวิเย่ เพสชู ใน top note นะครับมี pear basil ก็คือโหระพา มีเลมอน แล้วก็พีช middle note มี cypress rosemary cardamom แล้วก็ pepper นะครับ ใน base note มี musk กับ cedar นะ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีรุ่นที่เป็น Energy ด้วยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าตัว Energy เนี่ย ผมก็เคยดมนะ ตัว Higher Energy อ่ะ คือคิดว่ามันน่าจะออกแนวสปอร์ตนะครับกว่านี้คือมันน่าจะ fresh กว่านี้ขึ้นไปอีกนะครับ สเปรย์แรงด้วยนะ เปิดมาเป็นกลิ่นของ herbal นะครับ เป็นกลิ่นโหระพาเลยนะครับ เป็นโหระพาที่ผมว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ดูไม่หนักละกัน ออกแนว fresh นะครับ มีความ green note ขึ้นมา กลิ่นเย็นๆนะครับ เป็นสมุนไพรที่กลิ่นแบบเย็นๆสดชื่นนะครับ โหระพาเนี่ย แล้วมันมากับกลิ่นของลูกแพรเนาะ กับความเป็นเลมอนที่อมเปรี้ยวนะ เปิดมาเนี่ยเป็นกลิ่นสดชื่นเลยนะครับ กลิ่นสะอาด เป็นกลิ่นของความเย็นน่ะ คือใครที่แบบรู้สึกว่าร้อนๆหรือแบบดูแบบอากาศร้อนๆ คือถ้าได้กลิ่นนี้ไปผมว่าน่าจะสดชื่นดีเลยนะครับ fruity ในที่นี้เนี่ยก็คือเป็นแพรแหละครับที่จะชัด พีชเนี่ยผมไม่ค่อยได้กลิ่นเลยนะครับ คือจะได้กลิ่นแพรกับความเป็นเลมอนที่เป็น fruity กับ citrus นะครับ แต่หลักๆเลยเนี่ยอย่างที่บอกคือโหระพาเนี่ยชัดนะ เหมือนเป็นกลิ่นของโหระพาที่เป็นเวลาจะเอามาทำอาหารแล้วก็จะล้างน้ำมาก่อนใช่ไหม คือเป็นโหระพาที่แบบผ่านการล้างน้ำผ่านการรดน้ำมานะครับ แล้วก็อย่างที่บอกคือมันจะมีความเขียวความออกแนวฟูแจเข้ามาด้วยนะ จากความเป็นตัวไซเปรสนะครับ ซึ่งเป็นต้นสนชนิดหนึ่งละกันเนาะ พริกไทยในที่นี้เนี่ยคือบางมากครับ แทบไม่ค่อยได้กลิ่นของความเผ็ดเลย มันเป็นกลิ่นของกลางวันเลยนะครับ ตัวนี้นี่ใช้กลางวันเท่านั้นเลยนะ เพราะว่ามันจะทำให้รู้สึกสดชื่นนะครับ รู้สึก ดู relax นะ ใส่ไปทำงานเนี่ยได้เลยนะครับ เป็นกลิ่นที่ผมว่าไม่น่าจะทำร้ายใครอ่ะ คือกลิ่นเนี่ย ผมว่าตัวนี้นะ กลิ่นเนี่ยมันค่อนข้าง dry down เร็วเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็น อี ดี ที นะครับ ตัวนี้เนี่ย คือปกติเนี่ย อี ดี ที เนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณเต็มที่ หก ชั่วโมงใช่ไหมแต่ตัวนี้เนี่ยอยู่บนผิวผมได้แบบ สาม ชั่วโมงเองนะครับ คือข้อเสียมันจะอยู่ที่ความทนนะนะ คือปกติเนี่ยน้ำหอมพวก Dior Chanel เนี่ยนะครับ ต่อให้เป็น อี ดี ที อ่ะส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างทนแล้วก็กลิ่นก็จะประมาณนึงอยู่แล้วเนาะ แต่คือ กลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่แบบ ผมว่าถ้าใครอยากจะ ลองใช้แบบน้ำหอมกลิ่นง่ายๆ และกลิ่นไม่หนักของ Dior นะครับ คือถ้าเริ่มเริ่มใช้พวก Dior หรือ Chanel อ่ะ ก็ลองดูน้ำหอมแบบในระดับนี้แล้วกันนะกลิ่นแบบใช้ง่ายๆนะครับกลิ่นไม่ค่อยทำร้ายใครและเป็นกลิ่นสุภาพนะครับ เหมาะกับเป็นกลิ่นที่ใส่ไปทำงานนะครับออฟฟิศเนี่ยได้ ใส่ไปทำกิจกรรมกลางแจ้งอากาศร้อนๆได้เนี่ยกลิ่นมันค่อนข้าง dry down เร็วนะครับกลิ่นพอมัน dry down ไปกลิ่นมันมีความออกแนว aquatic ด้วยนะตัวนี้นะครับเป็นเหมือนกลิ่นของน้ำเย็น ที่มากับความออกแนว herbal จางๆนะครับ ความเป็นกลิ่นไม้เนี่ยก็เป็นไม้ที่เบาๆมากเลยครับ ไม่มีความเป็น powdery ของไม้หรือ ความหนักแน่นความ mature เท่าไหร่นะครับ ถ้าเรานึกถึงน้ำหอมของ Dior เนี่ย ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นน้ำหอมออกแนวออฟฟิศเนี่ยเราจะนึกถึง Dior Homme อย่างที่บอกเนาะ คือตัวนี้กลิ่นเนี่ยผมว่ามัน dry down แล้วก็ดูกลิ่นอ่อนกว่า Dior Homme ลงไปอีกนะครับ แต่ก็ยังไปไม่ถึงน้ำหอมสปอร์ตนะ ความสดชื่นในนี้คือ คิดว่าถ้าอยากได้สปอร์ตจริงๆ อาจจะต้องไปดูตัว Dior Homme Sport หรือตัว Higher Energy นะครับ ตัวนี้เนี่ยเหมือนใส่แบบ ใส่แบบไปทำธุระทั่วๆไปนะครับ ใส่แบบ ไม่ได้แบบไปออกกำลังกายหนักๆ อะไรประมาณนี้นะครับ ดูนิ่งมากเลยครับ เป็นกลิ่นผู้ชายเหมือนกลิ่นนิ่งๆอ่ะ เป็นมันกลิ่นมันคือแบบ character จะเป็น character ของผู้ชายที่แบบดู นิ่งๆนะครับกลิ่นอย่างเงี้ยผมว่าผู้หญิงอ่ะใช้ได้นะ คือ มันไม่ได้ดูmasculine หนักมากจนเกินไปด้วยนะครับ ผมว่าเด็กแบบมหาลัยอ่ะ หนุ่มๆวัยมหาลัยอ่ะผมว่าใส่ไปเรียนได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยแนะนำแล้วกันนะครับ คือใครที่อยากแบบหาน้ำหอมที่ ใช้ง่ายๆนะครับกลิ่นสดชื่นแล้วก็อยากลองใช้น้ำหอมแบบ Dior ดูนะครับ เพราะว่า Dior เนี่ยมันเป็นน้ำหอมที่ค่อนข้าง top head ใน designer brand เนาะมันจะมีพวก Dior Chanel หรือ Tom Ford ประมาณนี้คือปกติแล้วเนี่ย แบรนด์พวกนี้จะเป็นค่อนข้างอยู่ใน top head ของ designer brand ราคาจะค่อนข้างสูงกว่า designer brand ทั่วๆไปใช่ไหม แต่ใครที่อยากอยากลองแบบใช้แบบของ Dior ก็ลองเริ่มต้นจากกลิ่นนี้ก่อนก็ได้นะครับ กลิ่นแบบใช้ง่ายๆนะ อย่างที่บอกคือกลิ่นเนี่ยมันค่อนข้างอ่อน สามารถฉีดไปได้เต็มที่นะครับ สี่ห้า สเปรย์อะได้เลยนะครับ หรือจะมากกว่านั้นหน่อยนึงก็ได้นะ ก็ แนะนำแล้วครับสำหรับน้ำหอมที่แบบเออใช้ง่ายๆนะครับ ใช้ได้ทุกโอกาส ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็คงขอจบการรีวิวน้ำหอมไว้เพียงเท่านี้นะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวน้ำหอมกลิ่นไหนก็ขอให้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ